สิต้มน่องงัวจ้ะ สิต้มน่องงัว น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด มะขามค่ะ เดือดหรือยัง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป มะขามน้อยลงไปจ้ะ ทีเด็ด จะเอาน่องงัวลงไปเลย เนี่ย ซื้อมาโลหนึ่ง อุ่มลงไปเลย ต้มซั่วเนาะจ้ะ ใส่ผักแพวเด้อ ใส่ข้าวคั่ว สดฮ้อนๆ คือสิคักค่ะ ปิดฝาไว้บัดนี้ก็ปล่อยให้มันพดไปดนๆ จักครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ เพื่อมันเปื่อย ระหว่างที่รอมันเปื่อย เราก็หั่นผักหอมรอค่ะ หอมก็ใส่เบิดทุกอย่างเลยจ้ะเนาะ เพราะว่าย่านมันคาว น่องงัวมันกลิ่นแฮงเด้อจ้ะ ดวงใส่ทั้งผักต้นหอม คืนช่าย ผักชี ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักแพวเนาะจ้ะ สุกแล้วบ่จ้ะ สุกแล้วจะเปิดเบิ่งจ้ะ โอ้ พี่น้อง คือเป็นตาแซ่บแท้จ้ะ เอาไปซอยนำแม่จ้า อย่างฮ้อนเลยเด้อจ้ะ เปื่อยแล้วจ้า เป็นตาแซ่บแท้จ้ะ น่องงัว รกงัวน่ะเนาะจ้ะ เวลามันคลอดลูกแล้ว รกมันสิออกมาตามหลังนั่นน่ะจ้ะ ของแซ่บประเทศลาวเลยเด้อจ้ะ ไผบ่เคยได้กิน เสียชาติเกิดเด้อจ้ะ เทเอาแต่น้ำมันเนาะจ้ะ เพราะว่าเครื่องมันหลาย มันสิหก เพื่อใส่ผักหอมผักบัวอีก ตักแม่จ้ะ ตัก ตัก กล้องบ่เซิง โอ้ เห็นหม้อก็บ่เห็นถ้วย มื้อนี้ 300 นะจ๊ะ แต่ก็ได้กินหลายมื้ออยู่ ได้กินอยู่ประมาณสามคาบ คาบละ 100 สด นี่จ้ะ